สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Somui Za กันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาพับกระดาษรูปหัวใจค่ะ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มพับกันเลยนะคะ พับครึ่งกระดาษ แล้วก็พับครึ่งมาด้านนี้อีกนะคะ พับครึ่งแบบนี้ แล้วก็รีดให้เรียบ หลังจากนั้นก็จะกางออก นะแล้วก็จะพับจากด้านนี้ ให้มาตรงกับเส้นตรงกลางตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นก็รีดได้เลย นี่ก็กลับด้าน แล้วก็จะพับมุมนี้เข้ามาชนกับมุมนี้นะคะพับให้เป็นรูปสามเหลี่ยม ส่วนด้านนี้ก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ก็จะพลิกกลับมาด้านนี้ แล้วเราก็จะพับ พับแบบนี้นะคะ แล้วก็จะรีด ส่วนด้านนี้ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ทำเหมือนกันเลยก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะพับมุมตรงนี้ให้มาชิดกับตรงนี้นะคะ ให้เป็นรูปสามเหลี่ยม นี่ค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ จากนั้นเราก็จะพับมุมนี้เข้ามาสอดเข้าตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่อง Somui Za ด้วยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะกด กดลงมา ก็จะได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะทำแบบนี้ เอานิ้วสอดเข้ามาแล้วก็ดันขึ้นมาแบบนี้นะคะแล้วก็จะพับลงแบบนี้ค่ะ ส่วนด้านนี้ก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ แบบนี้เราก็จะกดลง แล้วเราก็จะรีด ขั้นตอนต่อมาเราก็จะพับมุมนี้เข้านะคะ แบบนี้เลยค่ะ ส่วนด้านนี้ก็ทำเหมือนเดิม แบบนี้ค่ะ ก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ แล้ว ขั้นตอนต่อมาเราก็จะกด พับมุมนี้ลงมา แบบนี้นะคะ เราก็จะรีด ส่วนด้านนี้ก็ทำเหมือนกันเลย พับลงมากด แล้วก็รีด ก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ กระดาษรูปหัวใจง่ายๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่อง Somui Za ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ